เออเขาจบข่าวเซ็นทรัลช่อสามตลาดนะมาสิชวนไปกินกับปุ้น เออเออไปซะจบซะหาเงินซะ
เออหาเงินซะแม่เจ้าสาว
เออ โอ
โอ้ยบ้านหอม
้ยบ้านมันหอมแหละ
ขอบคุณเจ้าคิง
เอาไปขายจ้าให้มันนัดจุดแรงเขาเจอกันก็ได้บาย แม่นมื้อนี้วันศุกร์เดย์ เราต้องไปขายเครือ
เออ
โอ้เขาเก่งเห็นหลายเนาะ
เห็น เออ มันหลดออกอะเด้ แต่ว่าบ่ได้ถึกๆนี่
นางไพวัน
เออนางไพวันนี่อร่อยจอดนี่ซาไพวันก็ได้
เอออันนี้ตัวที่หนึ่ง
จอดพุ่นนี้มาหลังรถคันนี้
เออ
เออเนาะไป
ลูกทางนี้มันทางโค้ง หลังรถ
นี่
น้อยๆนี่
ลงไปนี่เฮากินอยู่แถวนี้แหละอร่อย
เออ โอเค เมื่อเมื่อนี้เพิ่นองุ่นเพิ่นสิพามากิน
เวียงนางเวียงกับแบบเดียวกัน
แจ่วขิงอยู่ฮ้าน
เป็นเชือก เอาคุณ หยิบไว้ตรงนั้น
มื้อนี้องุ่นเด้อเพิ่นพามากินแจ่วขิงเอ่อน้ำกับน้ำข้าวปุ้นแจ่วขิง
นั่งจูบไหน
อาหารไทยบ้าน
เออนี่แหละเขามาทาน
อาหารนี้บ่ ตามใจ
ตามใจตามใจตามใจ
สุดแล้วสุดแล้วแต่งุ่นงุ่นพาเอาใส่ก็ได้เบิด
อยู่นั่นไหม
โดย
ที่ใส่ขิงงุ่นเบา
เด็กนี่เด็กขิง
อ่าแม่นอันนี้ขิงเออ
อันนี้เจลขิง
โอ้มันตัวนี้ของรถเป็นพิเศษเป็นจุดเด่นแล้วก็ขอบใจ
โดยแมน
เมื่อกี้นี่จะกินเมื่อเด้อมีแต่เท่านี้เด้ <laughs> ตัวตัวเด่นมันโอเค
ขายน้ำชินครมันย้อนอย่างมันมีคนมากินสิเขามารอขายก็ดี
โดย แต่เขาแต่เขาก็เฮ็ดแซ่บอยู่ได
บ่
ข้างในมันแบบมีไส้บักพร้าวอะนะ
โอ้แล้วข้างนอกเป็นแบบ
แล้วข้างนอกเป็นแป้งหน้านวลน่ะ
แล้วกันเออไปเออเอาของมาแล้วเริ่ม
อันนี้แม่นอันนี้แม่นแล้วแต่มักเผ็ดบ่เผ็ดเฮามักเผ็ดเนาะ
อันนี้มันขิงก่อนเนาะ
โดยเอาขิงใส่เฮาก่อนน่ะอันนั้น
ข้าวปุ้นเออเครื่องปรุง
เอาน้ำตาลใส่หน่อยนึงแล้วแต่ผู้มัก
โอเค
อันนั้นแป้งนัว
โอเค วิธีกินข้าวปุ้นเจียวขิง
แม่น
และอันนี้เป็นนัวผงรส
เอาเลย
รสดี
อันนี้อันนี้ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
โอเค
แล้วก็เอาปลาแดกใส่
ไปน้ำปลาแดก ไปแดกเจียวขิงด้วยกัน
ไอ้ไอ้ไอ้นี่คือใส่
โอ้ย อ่ามาเบิ่งองุ่นปรุงก่อน
ปลาแดกใส่ปึ๊บแล้วเราก็เอาน้ำนี่
อ่า
อันนี้มันน้ำลวกข้าวปุ้นเด้
กาน้ โอ้เฉพาะ
อันนี้ แล้วแล้วแต่ว่ามักน้อยมักหลายแต่เฮาบ่กินน้ำหลายเฮาก็ใส่แต่ซ้ำนี้
โอเค เออมักแค้น
โดย
โอเค
บ่มีแจ่วอ่ะ
อย่างเด้แล้วเฮาก็จึงเอาข้าวปุ้นใส่
แล้วก็โอเค
เอาผักใส่สินะ
โอเค
แม่เอาไม่ถ้วยเฮาดูเฮาสิเฮ็ดให้ลุง
อืม
ใส่
อืม
โดยแล้วก็กระโหลกกระลำใส่โลดบาดนี้
แล้วก็ ไปเอาใส่เนี่ยคนนี่กับถ้วยของมันเลยแล้วเนาะ
โดยแล้วก็ข้าวปุ้นเลยแบบนี้น่ะ
โอเค เอาข้าวปุ้นให้หลานให้เราคนใส่มันจึงเด็ด
แล้วแต่มักเขาเฮ็ดบาทเดียวโลดเฮา
อืม
อันไหน
เอานี่นี่นี่เอาน้ำป้าเนี่ยเอาน้ำป้า
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
เอาน้ำป้านี่ก็ได้นะ
อันนี้
สองบ้างค่ะที่ก็ได้หว่า
อ่าเวลาเริ่มมีใส่สีสันแล้วโอ้ว้าว
บางคนก็เจ้าก็มักใส่น้ำแต่เขาบ่มักใส่น้ำ
เออเขากินแบบแค้นอันเนี้ย
โดยเขากินแบบแคน
แล้วก็
โอเคแล้วเราก็เอาปลาใส่เอาซีนใส่แบบนี้นะ
เอาเอาใส่ไหมเออ
เอาให้ใส่ให้พร้อม เป็นหมูเดียวเลยตัวนี้ลุง
โอ้ยเออตั้งยิดเป็นหมูแดง
ป้าป้านั้นยืมมา
เออตัวนี้สี
เออสีใส่
สีงัว
ใส่กินใส่
เจ้าบ่มีแจ่วอันนั้นหรอ
เจียวมันได้ขอแคบหมูค่ะผู้ใดมาแคบหมู
อ่ามีครบต้องเออที่แบบครบขนาดนี้เนาะมีเกลือหมูต่างหาก
แล้วหากบ่ได้ใส่บักนาวเหรอ
แล้วแต่ขนาดมากแล้วก็ใส่เดี๋ยวเขาขอให้นาวอยู่นั่นเด็กนะแบบนี้
โอเค
เป็นอันเส้นสุด
จุบข้าว
ไปได้มีแต่ว่าจะเอาป่าใส่น้ำก็ได้อันนี้ใส่น้ำก็ได้โอเค
ใจเอาใจใส่
แล้วก็อันนี้มันกระปุนเจียวขิงแบบ
เอาซิมกันแบบนี้
ซิม
อืม
เป็นจะได้โอเคมันบอกเออโอ
บ่ให้เว้า
ว่าให้ปากความแซ่บ
ได้ก็
เอาน้ำหน่อย
เดี๋ยวท่านหมอเพิ่นก็เออเน็ตแค่แบบองุ่นเลย
อืมเอาแน่เอากันแล้ว
ท่านหมอยังบ่แล้วเนาะ
บ่เฮาบ่ได้กินแบบ
เท่านี้ดีกว่า
เขากินใส่แจ่วเลย
แก้วส้มเหรอ
เออบ่
เออ ไม่ตู้ได้เป็นยังไง
เออหากบ่ได้ใส่แตนแก้วขิง
โอ้
เจ้าบ่ใส่หว่า
บ่เพราะ
ยานเพชรบ่
มันเผ็ดเออ
เออ
เอาผักใส่แน่
ไอ้นี่ใส่บ่นี่
ใส่ใส่น้อยหนึง
บ่ป้าบ่ลุงหนูก็บ่กิน
อืม
เพราะว่าย้อนหยัง
ปลาดง
ปลาดงเขาห้ามบ่ให้กินพวกพวกเครื่องในใส่ปลาไว้เนาะ
ใส่
ใส่เนาะมัน
มันจึงแซ่บ
บ่ใส่
ใส่ถั่วที่
มื้อกิน
การคุณเป็นยังไงโอ้ยไม่
มื้อนี้กินกับปุ้นเจียวขิงมื้อนี้งานไทยบ้าน
คุณเป็นอะไร
แคมของบ้านห้อมถิ่นเบียร์
ใส่น้ำหลายเด้อลุง
อุ้ย
ปลาแดกนี่แม่ก็จะปลาแดกสดมาเฮ็ดโลดเลยเนาะมันต้มเป็นแก้วมา
ทีแรกมันยางขึ้น
เออย่างขึ้น โอ้ลงไปอีกแล้วนี่ เสีย <coughs> ได้พุละถงละถงกลับเมื่อ
ซัวซัวเมื่อเฮือนี่แปลว่ายังกินได้อีก เพื่อเพื่อมันลงอยู่เดี๋ยวนี้ กินมากไหมนี่ เอ้ยหนูมาเข้าเบิ่งนี่ก่อน
ระวัง
เว้ย
ธรรมดานี่ขั้นก้อนลุงสิขึ้นรถสมัยตะกี้เนาะสูบยาก้อนนี่
เออ จะว่าจะกอกก็จักซ่องเลยบุปัดนี้
อย่างบุญเห็นภาษาหรือว่า
งานเนี่ย
ถึงบ่มีงานก่อน